พวกเรานะครับที่ได้หยิบกระดาษปากกาไปลองจากวิดีโอหมายเลข 760 นับ 1 จนถึงนับ 12 มาเรียบร้อยแล้ว เราจับจุดอะไรได้บางอย่าง สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นก็คือไปสร้างนิสัยแห่งการลงมือทำนึกแล้วไปทำถ้าเป็นทีมก็คือคุยกันแล้วไปทำให้ดี พลังการคุยได้ดี พลังการนึกได้ดี พลังการไปลงมือทำได้ดี การที่เรามีความสุขรู้สึกดีและดีกับการที่เราไปทำให้ดียิ่งขึ้น มาแล้วนะครับ จุดนี้ก็คือการที่เราไปเจอสิ่งที่เราจะระบุ ว่านี่คือสิ่งที่เราจะ ลุยให้ได้ทำให้ได้ จะทุ่มเต็มที่นะครับ จะลุยให้ถึงเป็นของดีเป็นจุดแข็งจุดขายของเรา เจอเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เป็นผลงานชิ้นโบแดงของเรา อย่างเช่นเราทำงานร่วมกันเนี่ย มาลองสักตั้ง มาพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีนำไปสู่การที่เรามีทีมงานผังงาน มีระบบงานที่ดีจริง ๆ มาลองรับพวกเรา การที่เราดูวิดีโอนี้เราบอกว่าบอกต่อวิดีโอนี้ไป เผื่อมีผลงานชิ้นโบแดง เช่น มีศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการทั้งปวงเกิดขึ้น จากคนที่สมัครใจ จากคนที่ฝึกผ่านนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยได้กล่าวไว้หมดแล้ว อยากให้ดูวิดีโอ 760 ที่แนบ และดูวิดีโออื่นด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ มันคือการฉลาดเล่น กับชีวิตของเราเอง กับทรัพยากรซึ่งก็คือร่างกายและจิตใจของเรา เราจะพัฒนามัน เราจะใช้งานมันอย่างไรก็ได้